ตรงนี้เป็นพระวิหาร หลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ ซึ่งมีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีจิตเมตตารัชกาลที่สามได้อัญเชิญมาจาก จังหวัดสุโขทัยนะครับ ประดิษฐานไว้ในพระวิหาร วัดมหรรณพาราม เมื่อปีพศสองสามเก้าสามนะครับ ก็ขอเชิญกราบนมัสการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ วัดมหรรณพารามวรวิหารนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ ชนิดวรวิหาร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในวัดกันนะครับ ตามผมมานะครับ ข้างในวัดก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนี้เป็น สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ ของวัดมหรรณพารามนะครับ วรวิหาร ใครสนใจมาทำบุญ มาปฏิบัติธรรมมาไหว้ขอพรพระร่วงทองคำก็ได้นะครับ ที่วัดนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพระร่วงทองคำนะครับ ไปขอพรพระร่วงทองคำกันนะครับ ตามผมมาครับ ไปครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณพระอุโบสถนะครับ ของวัดมหรรณพารามนะครับ เงียบมากนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ เป็นพระวิหารของ พระร่วงทองคำนะครับ เดี๋ยวเราจะไป นมัสการขอพรพระร่วงทองคำนะครับ ที่มีชื่อเสียงแล้วศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ บริเวณ พระวิหารบริเวณพระอุโบสถนะครับ เป็นวัดเงียบๆนะครับ คนไม่เยอะมาก ใครจะมาขอพรพระร่วงทองคำก็มาได้นะครับ ที่วัด คนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เยอะมาก บริเวณวัดก็ กว้างนะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป ขอพรหลวงพ่อพระร่วงทองคำด้านบนนะครับ ด้านบนพระวิหาร ก็ จุดธูปจุดเทียนบูชาด้านล่างก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นพระวิหาร หลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ ซึ่งมีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีจิตเมตตารัชกาลที่สามได้อัญเชิญมาจาก จังหวัดสุโขทัยนะครับ ประดิษฐานไว้ในพระวิหาร วัดมหรรณพาราม เมื่อปีพศสองสามเก้าสามนะครับ ก็ขอเชิญกราบนมัสการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ พระวิหารนะครับ หลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ ข้างในจะประดิษฐานพระร่วงทองคำอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ พระร่วงทองคำนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ และดูสง่างามมากนะครับ หลวงพ่อพระร่วงทองคำ ใครไม่เคยมาก็มาได้นะครับ ผมมาที่วัดนี้ก็บ่อยนะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ครับผมออกมาจาก พระวิหารหลวงพ่อพระร่วงทองคำแล้วนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ผมเข้าไป เอาตะกร้อไปถวายหลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ เดี๋ยวไป จุดอื่นๆกันต่อแล้วกันนะครับ คนก็มาไหว้ขอพรหลวงพ่อ พระร่วงทองคำกันเยอะขึ้นนะครับ ผมก็เคยมาขอพรหลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ เคยมาถวายตะกร้อ เคยมาถวายสังฆทานนะครับ ที่วัด อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่ผมแนะนำให้มาทำบุญกันนะครับ เป็นวัดที่สงบร่มเย็นนะครับ คนไม่เยอะมาก มาทำบุญมาปฏิบัติธรรมได้นะครับ ศาลาวิปัสสนานะครับ สำนักงานมูลนิธิ อาทิตย์วิปัสสนา มหรรณพารามนะครับ อยู่ใกล้ๆกับพระวิหารหลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ และ พระอุโบสถของวัดนะครับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถของวัดนะครับ ตรงนี้เป็นศาลาวิปัสสนานะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระวิหารหลวงพ่อพระร่วงทองคำนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นพระเจดีย์ที่อยู่ในวัดมหรรณพารามนะครับ สวยมากเลยนะครับ เจดีย์ขาวนะครับ สวยเหมือนกัน ใครไม่เคยมาก็ดูคลิปผมนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดชอบกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการที่ผมมาถ่ายทำคลิปนะครับ สวยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปของผมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ที่วัดมหรรณพารามนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ไข่สดใหม่ถาดละหกสิบห้า เบอร์หนึ่งร้อยสิบห้าบาท หอมแดงหอมใหญ่ยี่สิบบาท